สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันนะลูก ใครจะยืนสมาธิก็ได้นะคะ เอารอเพื่อนเราสักครู่หนึ่ง ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยลูก เช้ามานะคะ มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันลูก สิ่งดีๆเกิดขึ้นง่ายมากนะคะ ถ้าใจเรามันเปิดเนาะ แล้วเราก็ มองหาสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราที่ยังได้ไปต่อเนาะ ลมหายใจของเราที่ยังได้มีอยู่ มันแพงที่สุดแล้วนะคะ อืม ถ้าวันนี้เราไม่รู้คุณค่าในการมีชีวิตอยู่เนี่ย มันน่าเสียดายจริงๆนะคะ ในขณะที่สัตว์บางชนิดครูเชื่อว่าก็อยากทำบุญนะ แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะคะ ทุกวันที่ครูตักบาตรเนี่ยจะมีน้องแมวนะคะ คุณตระกูลตระกูลพวงต่างๆนะ พวงทอง พวงเพชร พวงโชค พวงทรัพย์เนี่ย เขาจะไปนั่งรอนะคะ ตักบาตรกับครูทุกวันเลยนะคะ คิดดูสิว่า นั่นคือสัตว์ที่เขาทำบุญไม่ได้นะฮะ แต่เขามีความ ครูไม่รู้หรอกว่าว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงไปนั่งรอตักบาตรนะคะ แล้วก็นั่งรอรับพรด้วยนะคะ ครูเชื่อว่ามันเป็น law of vibration นะคะ คือแรงสั่นสะเทือนที่เขาก็รู้ว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องดีนะคะ แล้วครูคิดว่าขนาดสัตว์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขายังรู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่มันดีสำหรับตัวเขา แล้วครูก็แบ่งบุญให้เขาทุกวัน แล้วพวกเราล่ะคะ วันนี้เราเป็นสัตว์ประเสริฐนะคะ ที่มีสมองสุดอัจฉริยะ ทำไมเราต้องทำให้ตัวเองทุกข์ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ตกนรกเลย ทำไมเราต้องทำให้ตัวเองเศร้าโศก เสียใจ เราไม่ได้ทำความชั่วขนาดนั้นนะคะ มนุษย์ทุกคนไม่ เราแค่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะคะ การกระทำไปซึ่งความผิดพลาดที่เราทำไม่ดี บางครั้งเราเองก็ไม่ได้จงใจหรือตั้งใจที่จะทำมัน ดังนั้นให้อภัยตัวเองนะคะ อย่าตัดสินว่าเราแม่งชั่วจนไม่สามารถที่จะทำความดีได้แล้ว ชั่วจนไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆได้ทันหรอก อันนั้นเราคิดไปเองนะคะ ความดีเริ่มต้นได้เสมอนะคะ อ่ะ ความดีเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ขอแค่เรา ตั้งใจตั้งจิตนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันก็คุ้มค่ามากแล้วอ่ะวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนั่งสมาธิกันครูอยากให้เราขอบคุณจักรวาลนะ ลองมานึกถึงซิว่า จักรวาลเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างนะคะ จักรวาลสำหรับเราบางคนก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าของเรานะคะ หรือว่าโลกใบนี้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะ วันนี้ ใครเสพเรื่องไหนก็ได้แบบนั้น you are what you eat จริงๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณกินเรื่องราวไม่ดีเข้าไปแน่นอนค่ะ คุณต้องรู้สึกว่าโลกทำร้ายคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณกินเรื่องราวดีๆเข้าไป คุณจะรู้สึกซาบซึ้งและขอบใจขอบคุณนะคะ ในสิ่งที่โลกให้กับคุณ ครูมักจะขอบคุณทุกๆวันเลยนะคะ ก็คือการที่ครูยังมีลมหายใจได้ไปต่อ เรารู้ซึ้งคุณค่าของชีวิตมาตลอดระยะเวลาที่ครูได้ล่วงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับครูเนี่ย ครูก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีมากนะคะ เพราะว่า เรารู้คุณค่าของเวลามาตั้งแต่ได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วครูก็สอนเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราต้อง ใช้เวลาให้คุ้มนะลูก ทำไมต้องไปอยู่ด้านลบด้วย ทำไมต้องไปเอาตาเราไปเห็นเรื่องราวลบๆด้วย ถ้าเห็นแล้วเราไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจที่จะดูเรื่องราวลบๆ มันจะไม่เข้าเรานะ ถ้าเราไม่ตกใจหรือไปเศร้าโศกเสียใจตามเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำ วันนี้ถ้าเขากระทำใฝ่ใฝ่เรียนใฝ่รู้แต่ด้านไม่ดี เขาต้องเจอเรื่องไม่ดี อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเขาใฝ่เรียนใฝ่รู้ด้านดี เขาจะต้องเจอเรื่องดี อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องถามตัวเราว่าเฮ้ยเรา เรามองเห็นข้อดีอะไรที่เราได้มีชีวิตอยู่ ได้เจอกัน ได้สร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะคะอ่ะ ระหว่างที่ครูกำลังพูดไปครูอยากให้เราพิมพ์ ให้นึกถึงพระเจ้าของเราก็ได้นะคะ หรือโลกใบนี้ก็ได้ คุณอยากจะขอบคุณอะไร ครูไม่อยากให้เรามาแบ่งแยกกันด้วยศาสนานะคะ แต่ครูอยากให้เราเปิดใจ ว่านี่คือกฎ แห่งสัจธรรมที่พระศาสดาของทุกศาสนา สอนหมดนะคะ การนั่งสมาธิถือว่าเป็นการเรียกสติได้ดีที่สุด บางศาสนาก็คือวิงวอนขอพรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสำหรับครูการนั่งสมาธิแบบนี้ สี่แปดเก้า มันคือการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ารวมกายรวมจิตนะคะ เป็นปึกแผ่นดีนะคะ แล้วก็มีสติรู้เท่าทันเวลาที่เราทำเอ่อดีไม่ดีเราสามารถที่จะ แยกแยะได้เร็วกว่าคนอื่นเขา ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะ เริ่มนะคะ เรื่องราวดีๆ นั่งสมาธิร่วมกัน จะใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ในการไลฟ์ชวนพลังกับจักรวาลของครูสิตานะคะ เอ่ออาจจะสิบกว่านิดๆแค่นั้นเองนะคะ อยากให้เราขอบคุณกันก่อนอ่ะขอลองขอบคุณสิคะว่า เรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้รับอะไร ลองมองด้านบวกนะ กับจักรวาลบ้างนะคะ ครูจะเริ่มแล้วนะ สำหรับครูนะคะ ครูรู้สึกว่าครูขอบคุณมากเลย ที่ครูได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ครูขอบคุณตัวเองมากนะคะ ที่ตัดสินใจไปต่อด้านดี งมงายด้านดี จนทำให้ครูสร้างทุกอย่างได้เรียบร้อยสมบูรณ์ในหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง และยังคงส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครูรู้สึกว่าครูโชคดีจังเลย ที่ครูได้มารู้จักพวกเราทุกคน เราทุกคนต่างรวมพลังกัน สร้างสรรค์สังคมด้านดี และแผ่ขยายสังคมด้านดีนี้ไปทั่วโลกเลย ครูรู้สึกขอบคุณลูกศิษย์ครูทุกคนที่ลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์กันอย่างมากมายให้กับตัวเขาแล้วก็ครอบครัว มันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจที่ทำให้ครูมีความสุขทุกครั้งนะ แม้กระทั่งถ้าเกิดมันจะต้องถึงวันสุดท้ายในชีวิตครูก็จะระลึกถึงว่ารอยยิ้มที่เราเคยมีให้กันมันมีความสุขมากที่เราได้เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ครูขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั่วทั่วอนันตจักรวาลเลย ที่รักส่งเสริมสนับสนุนครูทุกย่างก้าวเลย ไม่ว่าครูจะทำอะไรครูได้รับการสนับสนุนตลอดเวลา ไม่มีบทเรียนใดที่จักรวาลส่งมาแล้วครูโกรธจักรวาลเลย ไม่เคยมีสักบทเรียนเลยที่ครูโทษว่าทำไมต้องเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับฉัน ครูไม่เคยคิดว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครูเป็นเหตุการณ์เลวร้ายเลยค่ะ ครูกลับรู้สึกว่าครูโชคดีที่ครูได้เรียนรู้ ครูโชคดีที่จักรวาลส่งมอบบทเรียนนี้มาให้กับครูค่ะ ทำให้ครูได้เกิดการตระหนักตระหนก แล้วก็พัฒนาตัวเองนะในการไปต่อด้านดีเสมอๆนะคะ ครูขอบคุณครอบครัวครูที่น่ารักเมื่อไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ เรากลับมามองสถาบันครอบครัว สถาบันที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนมีความสุข ผลบุญนั้นไม่ไปไหนค่ะ เมื่อวันที่เราได้เจอบทเรียนบางสิ่งบางอย่าง เราจะเห็นสถาบันที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาเลย นั่นคือสถาบันครอบครัวที่คอยรัก ให้กำลังใจ ให้พลังใจ ให้ยาชูกำลังชั้นดีนะคะ ยาในหัวใจนะคะ ได้อย่างชัดเจน ครูขอบคุณสามีครูที่น่ารักนะคะ ดูแลครูอย่างดีนะคะ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ แต่ก็ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ครูขอบคุณลูกๆครูที่เขาเป็นอภิชาตบุตร เขาคือของขวัญที่ดีที่สุดของจักรวาลนะคะ ที่ส่งมอบให้กับครู ครูขอบคุณครอบครัวครู พ่อแม่ของครู ที่ส่งมอบพลังใจแรงแชร์แรงเชียร์นะคะ ให้กับครูตลอดเวลาเลย ครูขอบคุณพี่น้องของครูนะคะ ที่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับครูนะคะ เป็นพลังใจที่ทำให้ครูมีพลังฮึดสู้ในการไปต่อเช่นเดียวกัน ครูขอบคุณอาหารทุกอย่างเลยที่ครูได้กินเข้าไปนะคะ ครูรู้ว่าอาหารทุกอย่างจะแปลเป็นอาหารทิพย์ในการปกป้องรักษาคุ้มครองตัวครู แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนมากมายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันได้อย่างง่ายๆสบายๆ ครูขอบคุณทุกการกระทำด้านดีของครูนะคะที่ส่งผลกลับหาครูอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าที่ขอแล้วก็มากกว่าที่คิดด้วยนะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆทุกอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นกับครูอะค่ะ ครูรู้สึกซาบซึ้งใจที่ครูได้มาทำดี แล้วก็จะทำต่อไปนะคะ ตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายของครูนะคะ ครูมีความสุขจริงๆนะคะ กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของครูค่ะ อ่า อันนี้คือคร่าวๆนะ คร่าวๆนะฮะ เราตั้งโปรแกรมด้านดีแบบนี้นะคะ พูดไม่รู้จบหรอกลูกนะคะ พูดกันไปสามปีแปดเดือนก็ยังไม่จบเลยนะคะ ในเรื่องของการขอบคุณเนาะ เราขอบคุณได้เยอะมาก เมื่อเรารีเซ็ตโปรแกรมแบบนี้แล้วนะคะ เราสำนึกรู้คุณแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราปิติสุข เราหัวใจพองโตแล้วใช่ไหม หนูก็เริ่มนั่งสมาธิได้เลย มา นั่งสมาธิแบบสี่แปดเก้านั่งไปพร้อมกันค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจที่ต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
Vibration ที่ดีมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราได้แค่คนเดียวนะ แต่เราเหมือนเราขึ้นพรมวิเศษไปด้วยด้วยไปด้วยกันพร้อมๆกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้มาจูนพลังนั่งสมาธิร่วมกันถือว่าเป็นบุญบารมีที่โอ้โหได้หลายเด้งมากๆ ดังนั้นเนี่ยอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ความดีนี้คุ้มครองเรานะคะ เป็นเหมือนเกาะแก้วประกายฟ้านะคะ เกาะแก้วทั้งเจ็ดชั้นนะคะ ในการปกป้องคุ้มครองเราอ่ะโอกาสดีๆแบบนี้ ถ้าครูจัดเวลาได้ก็จะมาพาพวกเรานะคะ จูนพลังกับจักรวาลทุกวันเลยนะคะ รักพวกเราทุกคนนะคะ Love you.